มีวันหนึ่งผมนั่งท่องหนังสืออยู่ที่ เสาไฟฟ้าหน้ากุฏิ หลวงพ่อเดินมาแล้วก็ถามว่าเณร เณรอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมก็ชี้ว่าอยู่ที่โรงงานนั่นขอรับ โรงงานที่เขาสร้างพวกนายช่างเขาสร้างไว้ไง เป็นที่ทำงานของมนุษยชาติที่มาสร้าง โรงเรียนอ่ะ แต่นี่ยังไม่เสร็จ ท่านก็ถามไม่มีที่อยู่เหรอมีตรงนั้นเหรอครับ ท่านก็นิ่งนะแล้วท่านก็ไม่พูดอะไร อยู่ต่อมาไม่กี่วันนะ หลวงพ่อสั่งให้สร้างกุฏิ ให้เณรอยู่ เป็นกุฏิ สองชั้นสองแถว เดี๋ยวมุงแฝกนะแล้วทำกันแบบอยู่ได้อะ มุงแฝก ไม้กับลูกลวกไม้นี่แทบไม่ต้องไม่ต้องใส่กันตรงนั้น ใส่ชั้นเดียวคอได้อยู่ เราได้ดีใจเออได้อยู่กุฏิสบายสามเณรอยู่ห้องละสององค์สององค์ นี่แสดงว่าหลวงพ่อท่านมีเมตตาสูงมาก ท่านอนุเคราะห์ทั้งอาหารทั้งที่อยู่ ให้เรามาตลอด นี่แหละหลวงพ่อท่านมีเมตตาอย่างนี้นะ แต่ท่านก็เคยพูดหลวงพ่อท่านก็พูด ว่าตั้งใจเรียนกันนะ อยู่นี่ต้องเรียนไม่เรียนไม่ได้ เรียนอย่างใดอย่างหนึ่งจะเรียน ปริยัติก็ได้เรียนปฏิบัติก็ได้แต่ใครเรียนทั้งสองอย่างเลยยิ่งดีท่านว่าอย่างนี้